อร่อยมากเจ้านี้
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามากินโรตีนะครับโรตีอร่อยอร่อยนะครับ ซอย วัดบุญสัมพันธ์
ต่อน้อยต่อน้อย
ซอยเขาน้อย
หน้าเซเว่นหน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นนะครับหน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นตรงข้ามกับซอยวัดบุญนครหกซอยหก
เอ่อข้างๆหมู่บ้านไม้ออคิดนะครับ นี่กรอบๆกรอบๆกันเลย นี่ครับตี
ดูการตีแป้งครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา เราจะชอบ
กรอบๆครับเจ้านี้กรอบๆ
โอ้โห นี่
แป้งทำเองใช่ไหมครับ อ่าครับแม่ค้า แป้งทำเองครับ นี่กรอบๆกันเลยทีเดียว
ตัวตีเลยนะ
ซอยเขาน้อยนะครับ ร้านโรตีหน้าเซเว่น ซอยเขาน้อยทางหมู่บ้านไม้ออคิด เฮ้ย
เอ้าให้ใครให้ผมเหรอ
อ่าชิมชิมอ่าชิมเนี่ย อ่า ครับ เชียวชวนชิมก่อนครับชิมก่อนครับ
กรอบจริงหน่อยดูนะครับ
เออเอากรอบจริงไหม
อือหือ
ยังไงอร่อยไหม
กรอบนอกนุ่มในอะของจริงเลยของจริงของจริง
อืม เออ เอาเอากินกินกิน
การตีครับร้านนี้อร่อยมาก
อ่ะ
อร่อยครับอร่อย
เอา เอาถ่ายหน่อยเดี๋ยวกิน ครับ โอ้ดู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 
อืม
กรอบกรอบกรอบ
อืมกรอบนอกนุ่มใน
แป้งอร่อยครับ เจ้านี้ อือหือ ร้อน ร้อน
ใหม่ๆจากเตาอะ
อือหือ นี่ครับ ใหม่สดๆเลยอืม เอาฝากร้านนะครับ โรตีครับ ซอยเขาน้อย อ่าหน้าเซเว่น ครับ
หน้าเซเว่นตรงข้ามซอยบุญสัมพันธ์หก
อืมมึงซ้ำบุญพันธ์ซอยหก
นะครับ โอเค
เลยครับอร่อยครับ